สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เรามากันที่เมกาสะพานเหล็กอีกแล้วนี่มา ต่อวันนี้เรามาอัปเดตนะช่วงปีใหม่กันนะครับ ว่าตอนนี้ที่เมกาสะพานเหล็กเนี่ยมีของอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆที่จะหาซื้อของขวัญปีใหม่นะครับ ก็จะได้ลองดูนะเผื่อจะเจอของขวัญที่ถูกใจเพื่อนๆนะครับ ว่า มัน อาจจะมีของที่เพื่อนๆชอบแล้วก็อยากจะให้ คนที่รักเป็นของขวัญนะครับ แล้วก็ยังไงก็มาถึงนี้ก็ ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็มีหน้าที่การงานมีการเงินที่ดีเนาะสำหรับ ปีใหม่นะครับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะแล้วก็ใครที่ดูกันที่ช่องเนี่ยก็ใครที่กดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับก็ขอให้เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณสาธุ <laughs> อย่าลืมนะกดไลค์กับ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นกันครับ ครับตอนนี้ก็มาที่ร้าน Toy JP นะครับ ที่เมกาสะพานเหล็กนะ เดี๋ยวที่วันนี้เขามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า แต่พี่เขาอยู่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> เอาเวลาทานเลยทานข้าวอยู่ป่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เป็นไงปีใหม่คนเยอะไหมฮะ
เยอะนะครับ
คึกคักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายเลยครับตามสบายเลย
พูดนะครับ
ผมเพิ่งมาถึง โอ้ยร้อน
ครับผม
<laughs> นี่จิ๊กจิ๊ก ยังอยู่จิ๊กยังอยู่สวัสดีครับสบายดีครับ
สบายดีนะครับ
เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้แหละครับ
มีของอัปเดตไหม
พี่ไปเดิน ของ น่าจะเป็นพวกกันนะไม่รู้ว่าถ่ายไปแล้วหรือยังเป็นตัวจัมโบ้เกตพวกนี้ครับที่เข้า
อ๋อจัมโบ้โอ้จัมโบ้เกตเข้าสองตัวเลย
ใช่ครับเป็นซาคุแล้วก็เป็นกันดั้มครับ
อันเนี้ยเห็นแต่ว่าซาคุเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับจริงๆมันจะมีทั้งหมดสี่เวอร์ชันมันจะมีกันดั้มจริงๆกันดั้มมันจะมีสองแบบ
อ่ะฮะ
คือกันดั้มที่เป็นกล่องขาวฟ้าเป็นบันไดรุ่นแรกอันนี้จะไม่เขียนคำว่า Special Edition ตัวนั้นคือตรงไหล่เนี่ยมันจะเกลี้ยงๆไม่มีสกรีน
อ๋อ
ครับผมรุ่นแรกจะไม่มีสกรีนใช่ครับ
เออใช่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 อันนี้มี detail หลายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่สองที่เป็นกล่องน้ำเงินจะพิมพ์ว่า Special Edition จะมีเขียน RX 78มี detail มีสกรีน
อื
ปั๊มไว้ครับ
ม
แล้วตัวที่สองคือ ซาคุมันจะมีออกมาสองตัวคือซาคุเขียวกับซาคุแดงที่เป็นตัวชาครับ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าซาคุแดงนี่หายากครับ <laughs> หายากมาก
เอาจริงผมไม่เคยเห็นจัมโบ้เกตซาคุนะเพิ่งเคยเห็นที่เป็นกล่องครั้งแรกเลย
ๆครับผม แล้วก็จะมีเซต้า
อ่าเซต้าโอ้เซต้าก็ไม่ค่อยเห็น
เซต้ากันดั้มครับเซต้าก็ ราคาแรงผมเคยได้มาสองตัวแล้วครับแต่ว่าพอได้มาแป๊บเดียวก็จะขายไปไม่อยู่ไม่ค่อยทน
อ๋อ มาเร็วไปเร็ว
<laughs> ใช่ครับอยู่ไม่ค่อยทน
โหที่ว่า
คือตัวเนี้ยจริงๆถ้าผมขายแยกอะก็ไปนานแล้วแต่ทีนี้คือด้วยความที่เราได้มาคู่ใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าเราคือคนอ่ะยังไงกันดั้มมันเป็นตัวยังไงก็คือเป็นตัวที่ขายง่ายอยู่แล้วคือมาไวไวไปไวแต่ว่าทีนี้พอเราเหมือนกับด้วยเงื่อนไขเราก็เลยต้องบอกลูกค้าว่าเราขอขายคู่ดีกว่าไม่งั้นคือถ้ากันดั้มไปซาคุจะยากและจริงๆ
หายคู่ อ๋อ อ่าอ๋อ
แล้วจริงๆมันไปตั้งคู่มันจะสวยด้วยไงครับก็เลยว่าอย่างงั้นขอเป็นแบบว่าขายเป็นแพ็คคู่ไปด้วย
เป็นคนอยู่ด้วยกันนะ ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้คู่นี้ที่ร้านขายเท่าไหร่
30,000ครับ
30,000
ครับก็ตกตัวละ15,000จริงๆแต่ก่อนราคาไม่แรงแต่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นตัวกล่องขาวฟ้านี้ก็จะประมาณ12,000
อืมอืม
12,000
โหแล้วเซต้าที่ว่าแรงเท่าไหร่เนี่ย
เซต้าผมปล่อยไปครั้งที่แล้วนี่ขายไป18,000ครับ
18,000
18,000เพราะว่า จริงๆอ่ะราคาถ้าไปดูที่ญี่ปุ่นตอนนี้มันเริ่มวิ่งไปถึง20,000 กว่าแล้วด้วยครับแต่ทีนี้ด้วยความที่มาวาไปไวแล้วทีเนี้ย
อืมอืม ไอ้ยา
จริงๆส่วนใหญ่คือเงื่อนไขที่ผมพยายามหามาตลอดก็คือต้องมีกล่องพร้อมอย่างอันเนี้ยจะเป็นมือหนึ่งเลยครับยัง
อ่า นับเป็นมือหนึ่ง
มันจะมีใช่ครับมันจะมีโล่มีปืนที่เราต้องมาประกอบแต่ว่าประกอบง่ายๆครับมันเหมือนกับคล้ายๆกันพาแต่ว่ามันไม่มีอะไร
อ่า
ชิ้นส่วนมีไม่กี่ชิ้นประกอบเป็นโล่แล้วก็เป็นปืนทั้งสองตัวเลยก็เลย ที่บอกว่าได้มาคือได้เป็นมือหนึ่งมาเลย
สวยนะ สวยโหลุงนี้ตอนนั้นผมเคยเจอ
ครับ
รุ่นแรกนะ
ครับ
เจอตอนนานแล้วนะแต่ก็เป็นหลักพันนะ
ตอนนั้นเคยเห็น7-8
ตอนนี้
พันครับ7-8
เออ
พันแต่ว่า
นี่ก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวเนี้ยจริงๆตัวนี้มันไม่ใช่งานบันไดครับ
อ่า
มันจะเป็นงานจีน
อ่า งานจีน
ซึ่งผมได้มาเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆมีคนมาขอซื้อเยอะแต่ว่าด้วยตรงไหล่อะครับมันหลวม
อ่า
ไหล่เขาหลวมแล้วผมก็จริงๆเอาตั้งไว้เก๋ๆมากกว่านะครับ <laughs> ตั้งไว้เก๋ๆมากกว่าก็เลย
อ่าเพราะว่ามันงานจีนนั่นแหละก็ไม่ต้องไปเสียดายมากใช่ไหมเพราะแต่งาน
ใช่ครับ
soft จีนตัวนี้ก็แพงนะผมจำได้ก็เป็นพันนะ
ซื้อตอนนั้นผมได้มาพันไม่ถึง2,000 บาท
อืมอืมด้วยเดี๋ยวนี้ 2,000 2,000 up หมดเลย
ได้มา ใช่ครับ
ผมเคยเจอ
ทีนี้ก็คือตัวนี้ก็เลยแบบอย่างที่บอกก็เอามาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูแล้วจริงๆตัวถ้ามันเป็นงานจีนเนี่ยพอมันงานนานไปมันจะเหลืองครับ
อ่าก็คือ เหลือง
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าก็คือให้เขาดูได้ว่ามันบ้านตายมีอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
อื
แต่ว่าด้วยถ้าจริงๆก็ไม่ได้ว่าแน่นไม่ได้อยากให้ลูกค้าจ่ายเงินแพงแต่ว่าผมว่ามันทรงคุณค่ามากกว่าเวลาการเวลามันผ่านไป
ม คนละแบบใช่ใช่
มันราคามันขึ้นแต่ว่างานจีนยังไงมันก็ไม่มีคำว่าขึ้นครับ
เห็นตอนนี้ก็กำลังไฮไอตัว Perfect Grade ดาบันกัน
อ่าฮะ ครับใช่ครับ
ยังหาราคาเหมาะๆไม่ค่อยได้เลยอุ๊ยอันนี้ก็น่าสนใจ
ไอ้ตัวนี้จะเป็นเอาออกมาดูได้ครับ อันนี้คือเป็นกล่องเปล่าแต่ว่าตัวกันดั้มเนี่ยจะเป็นตัวผมเอาไปตั้งโชว์ด้านนอ่กครับ
อา อันนี้เป็นตัวเหล็กปะ
เป็นงาน soft ธรรมดาครับเป็นงาน
งาน soft เหมือนกัน
soft 6 นิ้วแต่ว่าด้วยความที่มันแปลกตรงที่ว่าเราเห็นงาน soft มดแดง6 นิ้วซะเยอะใช่ไหมครับแต่พอมันเป็นกันดั้ม6
อืม
นิ้วเนี่ย คือมันไม่ค่อยออกมา
ใช่ใช่
จริงๆตัวนี้มันจะมีออกมา2เวอร์ชันเป็นเวอร์ชันที่ไม่ถือปืนกับโล่เป็นยืนแบบธรรมดาเลยแล้วก็เป็นตัวนี้
อันนี้คือ soft มาจาก DX เหรอใช่ไหม
ใช่ครับ คือตัวเนี้ยมันคือถ้าเรานึกถึงเราดูการ์ตูนกันดั้มยุคแรกๆลายเส้นจะเป็นทรงอย่างนี้เลย
อืม ทรงมันจะอย่างเงี้ยแหละ หัวโตโตขา
<laughs> ใช่ครับ จะตุน
เหมือนจะผิดส่วนแต่ว่ามันก็จะเป็นลายเส้นเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลายเส้นเขาจะมีความคลาสสิกของเขาในสมัยแรกๆอะครับ
เอออันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้เท่ มีไอรอนแมนตัวนี้ก็เพิ่งเห็นสีฟ้าอันนี้
ใช่ครับ
ของ figuart
ไอรอนแมนตัวนี้เป็นสีฟ้าที่จะไม่ค่อยมีออกมา
เออผมไม่ค่อยเห็น
มันแปลกดีอะครับ
อ๋อประมาณนี้
ครับ
ได้เลยขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ยินดีขอบคุณนะครับอ่ะ
ไว้วันไหนมีโอกาสเดี๋ยวไปเดินเล่นด้วยครับ
ได้ได้ได้ก็ดีปีใหม่ด้วยสวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับสวัสดีพี่เช่นแมนครับเดี๋ยวยังไงแวะๆมาปีใหม่
ครับ ได้ได้ได้ครับJP
ครับผม
Toy นะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อเลย อันนี้เราเดินที่ชั้น3นะชั้น3ก็จะเป็นพวกร้านที่เป็นร้านตู้เยอะนะ เราดูซิ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของลูฟี่นะครับ ที่เป็นในร่างของลิกะนะ ทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือรวมร่างลิกะนะครับของวันพีซเลยนะ โอ้โห เรียกว่าครบ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจูจิสึไคเซ็นนะครับ ฟิกเกอร์ อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้คือ Beat X นะครับ อ๋ออันนี้เราไม่ค่อยเห็นของเล่นลายเขานะ เห็นไหมอันนี้คือตัวลายนะ ต่อตัว Beat X นะฮะ อันนี้คือตัวพระเอก นี่ใครเห็นอาจจะนึกว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะนึกว่าเป็นเปกัสซัสเซย่านะแต่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คืออาจารย์ของทีมคนเดียวกันนะครับแล้ว ก็เป็นชุดเกราะกับม้านะครับ <laughs> ซึ่งม้าก็คล้ายๆเปกัสซัสนี่แหละ จริงๆจะคล้ายม้านินผมว่ามันเหมือนม้านิลมังกรมากกว่านะสำหรับ Beat X นะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยคู่นี้2,900นะ นี่ขายทั้งคู่เลย ตัวเอกกับตัวร้ายไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็น อันนี้ที่ร้าน Toy Selected นะครับจะมี soft วันนี้เป็น figure ตัวที่เป็นอุลตร้าแมนนะ นี่เซตนี้ เซต2นี่1,200 บาทนะครับมี น่าจะมีหมดนะอุลตร้าโซฟี่อุลตร้าเซเว่นเซเว่นซัม นี่ อุลตร้าแมนทาโร่ เซตนี้ก็แปลกดีไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับ อันนี้ต่อจากเทปที่แล้วนู้นนะอันนี้เป็นพวกก็อดซิลล่ากับเมกาก็อดซิลล่านะแต่ว่าเป็น SD อันนี้เป็นลาย SD ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างผมว่าดูก็ดีนะน่ารักดีนะสำหรับคนที่ชอบเก็บลายไคจูนะฮะ นี่ เห็นไหม ตระกูลก็อดซิลล่า SD ทั้งหลายแหละนะน่าจะมีเกือบครบทุกเวอร์ชันเลยนะเนี่ยตัวใหม่ก็มีเห็นไหม อันนี้สำหรับคนชอบแมลงและสัตว์ที่คล้ายใกล้เคียงกันนะสัตว์ตระกูลปีกแข็งนะอันนี้เป็นปูนะ เป็น figure นะครับเป็นพวกงานเหมือนงานคล้ายๆงานตั้งโต๊ะ รวมถึงพวกนี้ด้วยนะ ด้วงทั้งหลายนะครับนี่ แม่งเสมือนเลย เหมือนงานกาชาปองนะ เนี่ยเห็นไหมมีแม้กระทั่งตัวดักแด้ด้วยนะ <laughs> แต่เรานี่เราไม่ค่อยชอบไอ้พวกแมลงปีกแข็งเท่าไหร่นะทำให้นึกถึงแมงสาบนะสำหรับผม แต่คนที่ชอบเขาก็ชอบเก็บกันนะพวกนี้ อ๋อนี่ที่ร้านเขามีหัวบัสนะที่เป็น gundam Seed นะกับ New Gundam ครบเซตอยู่นะเห็นติดไว้หน้าร้านนะ เซตละ850นี่เป็น2เซตที่เราไม่มีซะด้วยสิยุ่งละสิ นี่ ของจริงเป็นอย่างนี้นะเอ็กซีดนี่เหมือนใส่จะซ้ำ อ๋อไม่มีเซตไฟไหม อ๋ออันนี้เซตไฟอ่ะ ไม่ใช่ เอ็กซีดยังไม่เห็นเซตไฟนะ นี่ของเอ็กเซีย อันนี้เป็นเจ้าตัว ไคจูก็อดซิลล่านะแต่ว่า collab กับไรเดอร์ใช่ไหม ตัวที่เป็นจำชื่อไรเดอร์ไม่ได้ที่เป็นสีสะท้อนแสงอ่ะ ข้างหลังนั้นเป็น X กับอีวานกาเลียนนะ ตัวก็อดซิลล่าใช่ไหมแล้วก็ตัวทางซ้ายเป็น X กับ อะไรชื่ออะไรนะกุปป้าไอ้มาริโออ่ะ ไอ้กับมาริโอใช่ใช่ เป็นมังกรสามหัว อันนี้คือ collab กันนะสาม ก็แปลกดีเป็นงานที่แปลกดี นี่เดินมาด้านในนะในซอย1โซน A นะครับของชั้น3นะครับนี่ตรงนี้ เดินมาด้านในนะครับในซอย1โซน A นะของชั้น3แล้วนี่มาเจอตัวนี้น่าสนใจนะฮะ นี่เป็นงาน Street Fighter X กับ Transformer นะ อันนี้เท่าที่ดูน่าจะเป็นเคนกับชุนหลีนะ โอ้อันนี้แปลกอันนี้ผมไม่เคยเห็นลายนี้จริงๆเป็นลายที่น่าสนใจมาก อันนี้คือเคนนะน่าจะเป็นตอนทำโชลีเคนนะกับชุนหลีตัว Spinning Bird Kick นะ แล้วเขาแปลงร่างเป็นอะไรอ่ะแปลงร่างเป็นรถ นี่ก็แปลงร่างเป็นรถได้นะ นี่น่าจะด้านข้างกล่องอาจจะเห็นนะครับ ก็จะแปลงเป็นรถได้นะ อันนี้เป็นลายแปลกลายแปลก อันนี้เป็นงานเลโก้ที่น่าสนใจดีอันนี้เป็น เรือในขวดแก้ว แต่ว่าเป็นเลโก้นะ อ๋อ นี่ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ย1,000 ชิ้น1,073 ชิ้น อ๋อใหญ่ประมาณ ฟุตหนึ่ง อ๋อต่อแล้วมันก็ แยกเป็นชิ้นๆได้นะครับ อ๋อข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับตัวขวดแก้วเนี่ย
700 บาทจ้ะ มีขวดแก้วค่ะขวดโรสสวยมาก
อืมมันใส่อย่างนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้มาเจอ figure สองตัวนี้อันนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับของ จากเรื่อง To Love Ru นะ อันนี้ ยุยกับยามินะแต่อันนี้เป็นชุดเหมือนกับว่าชุดกะลาสีนะฮะเป็น figure เนี่ยสองนี้ อันนี้คือยามินะ นี่ราคาก็5,000หรือ4,000นะครับ อันนี้ยุย ก็เหลือ4,000เหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเฮ้ เป็น figure ที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ให้ดูภาพเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม pose ค่อนข้างสวยนะ อันนี้คือที่ร้าน WTS Toy นะครับด้านในของชั้น3เลยนะนี่อยู่ซอย4ด้านในเลยนะก็เขาจะมีพวก figure กับพวก action figure นะครับจะเน้นพวกนี้แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยจะมี figure ตัว สวยๆเยอะเหมือนกันนะ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะ นี่อย่างเงี้ยไซส์ใหญ่เนี่ยตัวที่เป็น พวกนี้เราก็ไม่ค่อย นะ มีแฟนเช่าใช่ไหมจิฮารุ หรือว่าจะเป็น power เนี่ยสเกล1:4นะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เห็นนะก็จะมีพวกที่เป็นงาน figuart นะเต็มไปหมดเลย นี่เราก็มี figure ต่างๆ มีหลายค่อนข้าง ก็น่าจะเป็นของ ราคาสูงเยอะนะที่นี่ <laughs> อ๋อ อันนี้มิกุเลสซิ่งปี 2010 นะ จริงมิกุนี่ก็เป็นลายที่ออกมาเยอะมากนะครับใครเก็บมิกุนี่รับประกันว่า ซี่แง่แก่ก่อน เยอะจัดๆอุ๊ย นี่อันนี้จาก Goblin Slayer นะครับ น้อง นักบวช เอ๊ะ เขามีชื่อป่ะ เออเว้ยพระเอกยังเรียก Goblin Slayer สั่งเลยนะนี่เขาชื่ออะไรนะคนนี้ เออน้องเขามีชื่อป่ะวะ ลืมดูมาตั้งนานแล้วลืมนึกชื่อเขาไม่ออกเลย ตู้เซตนี้น่าสนใจ ตู้นี้ทั้งเซตนี่เป็นของ Final Fantasy นะ นี่ไง Final Fantasy นะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเซตนี้นะครับ เป็นของ Final 9 เป็น Action Figure นะ เซตนี้ 45,000 นะฮะ นี่ เห็นไหมนี่คู่พระเอกพระนาง ของเรานะฮะ แล้วก็นี่ ขายเป็นคู่หมดเลย เป็นตัวละครหลักนะฮะ เซตนี้ครบ น่าจะครบ โอ้โห สวย Action Figure งานของ Bing Art Action Figure นะ Final 9 ส่วนนี้ก็เป็นพวก Final 7 Remake อะไรเงี้ย นี่ Final Tactics ก็มี ที่เป็น Action Figure นะ อันนี้ก็สวย นะครับ อันนี้ไม่ใช่ งาน Bing Art เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจากเรื่องเกมไหนนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น Play Art ไค Play Art ไคนี่ก็เป็น จะบอกว่ามันเป็น figure Final 7 ทรงเนี้ย แต่ออกมาก่อนใครเลยนะ เป็นดีไซน์แบบเฉพาะอะฮะ งาน Play Art ไคนะ ก็จะเท่ๆนะเขาจะล้ำๆนะ อย่างพวกแบทแมนกันเนี่ย ก็จะตีความใหม่นะ ในแบบเป็นแบบของเขาอะไรเงี้ยแบทวูแมนซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย อย่างนี้แบ็ควินโดว์เนี่ยเขาเป็นหน้าตาอย่างนี้เห็นไหม นี่งาน Play Art ไข่ เป็น action figure นะ อันนี้ขึ้นมาทางชั้น4นะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเลี้ยวซ้ายมานะครับ ก็จะมีร้านตู้กระจกอยู่ร้านนึง ที่ผมเคยถ่ายไว้แล้วที่ว่าพวก figure เขาราคาไม่ค่อยแรงนะ พวก figure ตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่นี้มาเจอตัวนี้น่าสนใจนะครับ นี่สำหรับคนที่ดูอุตะมาแล้วนะ วันพีซนะครับ คู่พ่อลูกอุซปนะครับ อุซปยาซบ อันนี้ขายเป็นคู่นะ850คู่นี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้น่าจะมาจากวันพีซนี่แหละในภาค movie นี่แหละ เพราะว่ามีเครื่องดนตรีด้วย อันนี้ก็จากภาคของอุตะใช่ไหม นี่คู่นี้แปลก แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้นี่มี4ตัวเลย จากภาควาโนะนะฮะ
ว่า เอาจริงเหรอ
อยู่ข้างในกัน
หัวหน้าผมหัวหน้า
ดูซิว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจไหมเอ่ย
นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังพี่อีทเขายังทำอยู่จนถึงเมษานะ
นี่ตรงนี้ที่เราชอบ
เขาจะคอยช่วย
เป็นงาน figure นะ พวกหุ่น super robot ทั้งหลายนะ
ก็คุยกันเขาจะอยู่ถึงประมาณเมษาเพราะว่าเราอยากให้การ คนเก่าที่เราทำงาน
อันนี้ของ หมายเลขที่8ทั้งหมด
ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ เมษาพอเมษาก็ตอนเนี้ยก็ stand alone ละ ไว้จะดูเดี่ยว เนาะแล้วมันเดี๋ยวมันจะมี ที่จริงผมรอคุณวัดแหละคุณโปรเฟอร์เขาออกประมาณ
อ๋อ
ปลายปีแต่ว่าผมรอคุณวัดมาสัมภาษณ์เองแหละเดี๋ยวผมส่งมาให้ เนาะพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เดี๋ยวได้
นี่อันนี้เป็นตัว figure กาชาปองนะไม่ใช่เป็นพวก figure นะครับที่เป็นข้างหน้าไม่ใช่นะข้างหน้าคินนิคุแมนนะแต่ว่าที่สนใจคือข้างหลังนะที่เป็นดันใบนะครับ เห็นไหมเป็นดันใบที่แบบว่า มันเป็นตัวที่ผมไม่เคยเห็นอ่ะมันไม่ใช่ตัวพระเอก มันเป็นเซตที่ เราไม่ค่อยเห็นนะ เซตนี้สวยเซตนี้สวยตัวละ250เอง ใครที่เก็บพวกลายดันใบก็น่าจะสนใจนะ นี่อันนี้เป็นเซตนะครับที่เคยถ่ายคราวที่แล้วที่เป็นตัวใหญ่นะไซส์หลักตอนนี้เป็นไซส์ 100% นะครับเป็นมอลลี่ที่ขี่พวกมอเตอร์ไซค์อะ มอเตอร์ไซค์จักรกลแบบ พวก steampunk หน่อยๆนะเซตนี้ผมชอบอะ อยากได้แต่ว่าเอิญว่าเขาขายเป็นชุดนะ เซตนี้12ตัวนะ 5,900 โอ้ก็เลย เสียดายถ้าจะมีแยกขายตัวหนึ่งนี่ตัวไหนก็ได้นะผมโอเคหมดเลย แต่เซตนี้มันไม่เห็นแล้วอะ ชั้น5นะครับ ร้านนี้ฉลาดอะไรโมเลตเหรอ อะไรโมริโอ อ๋อโมริโอนะฮะชั้น5นะอยู่ด้านเดินเข้ามาด้านในเลยนะครับเขาจะขายกล่องสุ่มนะร้านนี้ นี่ก็จะมีพวกกล่องสุ่มต่างๆนะทีนี้เพิ่นผมสะดุดตาตัวนี้เฮ้ นี่เซตนี้ มันเป็นเซต หมีแต่ว่าเป็นลายที่ผมไม่เคยเห็นนะผมไม่แน่ใจว่ามันคือ ของยี่ห้ออะไรนะ นี่ แล้วก็มีตัวนี่เห็นไหมไซส์ใหญ่ก็มี แต่ลายเขาค่อนข้างสวยนะผมว่าลายเขาสวยดี สำหรับเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็มีลายนี้ก็สวยอันนี้น่าจะมาจากเกม League of Legends ใช่ไหม นี่ อันนี้ของ League of Legends ก็สวยดีนะ กล่องสุ่มกล่องสุ่ม นี่ display เขาดูสะอาดตาดิ นี่มอลลี่ถ่ายรูปอันนี้ก็ดีชอบ นี่คือยังไงมีทั้ง3ตัวนี้เหรอ อ๋อน่าจะเป็นอันนั้นน่าจะเป็นแบบใช่ไหม ใช่ใช่มีทั้ง3ตัวจริงด้วยเซตนี้น่ารัก แต่เขาหันกล้องผิดนะจริงเขาต้องถ่ายตัวนั้นนะ <laughs> เซตนี้น่ารักเซตนี้น่ารัก เอ๊ะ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 
ไปแล้ว ได้มาหกกล่อง
อะไรอะไร
เนี่ย lucky draw
อ๋อโหเยี่ยมมาก
ได้มา
เป็นคอนเทนต์ lucky draw ได้1,500
1,500
ก็คือไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนี้ไงเหรอ
ใช่แต่ได้มาหกกล่อง
เขาบอกว่าไม่มีหน้าร้าน
หมายความว่าไงในนี้จะมีสุ่ม6กล่องไม่ซ้ำ
ไม่ปกติมันจะมี
เลยนะ
limit เต็มสี่กล่อง
อ่าฮะ
แต่เมื่อกี้ได้มาหก
อ๋อปกติ4ได้6ไม่หมายถึงว่าในนี้เป็นอะไรไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้มันเป็นแบบ
อันเนี้ย
lucky draw อ๋อนี่
ตัวแรกซื้อจาก7,000หรือ2,500ไอตัวซิโมโม่
อ๋อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ lucky bag lucky draw ได้อะไรบ้างเนี่ย
Lucky Draw รางวัลที่เราแจก Lucky Draw ขออนุญาตตรงนี้รางวัลใหญ่ของเราเป็นลอตเตอรี่100%นะคะมูลค่า34,500 บาท
โอ
เราแจก้ทั้งหมด140 รางวัล
จากไอตัวอย่างนี่140ตัวเหรอ
ตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะเป็นรางวัลใหญ่สุด
อ๋อ
แล้วก็รางวัลลดหลั่นลงมาค่ะเป็นตัว 400%แล้วก็รายการเราใส่มาไม่หมดค่ะคุณลูกค้า
อ๋อครับ
พี่อันนี้แล้ว
นี่ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ แต่มีอะไรที่รถไม่เอาบ้างไหม
ในคนไม่ถูกอ่ะ
ได้ห้าได้ห้าได้ห้า
แต่ค่ะคุณพี่เขาได้ตั๋วไปด้วย
ตัวแรกซื้อตัวใหญ่อะ
ต้องซื้อภายในสิ้นปี
แต่เขาไม่มีของอ่ะ
แต่เขาไม่มีของให้ดู
อันนี้ทักไปที่เพจได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเป็นจัดส่งให้คุณลูกค้าแทน
อ๋อ นี่ เสียเขาซื้อ lucky draw ซะแล้ว นี่เขาอยู่หน้าร้านอาตงนะฮะ เดี๋ยวดูของนี้อาตงเขามีอะไร น่าสนใจไหมวะ เดี๋ยวขอดูด้านในหน่อย ของอาตงตอนนี้ นี่มีอันนี้มาใหม่ เจ้าไดโนเสาร์ หุ่นยนต์เนี่ยคือซีรีส์วาสะวาสะนี่แหละ ตอนแรกที่เราเห็นมันคือสองอันนี้ใช่ไหม ไอของวาสะที่เป็นยานอวกาศกับสถานีอวกาศเนาะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นมังกรหุ่นยนต์ ตัวนี้ก็น่าสนใจ 450 คนที่ชอบมังกรสายหุ่นยนต์ก็วาสะเนี่ยจะชอบนะแต่ที่ผมสนใจคืออันนี้ต่างหากนี่มาใหม่ เป็นกันดั้มซีดนะ แต่ว่าเป็นสีทองอันนี้เดี๋ยว เท่าไหร่เนี่ย สุ่มละ480นะ สีไหนก็ได้ อันนี้ดีอันนี้ดี เราไปสุ่มเนาะ ยังไงก็ สุ่มนี้ก็ เดี๋ยวไปหยิบมาแล้วนี่ นี่ก็สวยนะสวยนะผมว่าสีสวยดี เป็นตัวฟรีดอม แต่ว่าเป็นลายแบบพวกสีทองอะไรเงี้ยทองเงินแล้วแต่ นี่เขาเรียกอะไร มิลินอาร์ตเวอร์ชันมิลินอาร์ต เป็นเวอร์ชันใหม่ ครับ เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยเดินมาเอา สำหรับ อันนี้นะ ดูซิมีอะไรน่าสนใจอีก
เบิกวันนี้
อันนี้เขาเป็นลาย BJD นะฮะ นี่เป็นตุ๊กตาที่ ดัดท่าได้นั่นเองเป็นชุดผ้านะวันนี้น่ารัก นี่น้องมาใหม่นี่สุ่มมา700น่ารักดี อ๋อเป็นม้า ครึ่งคนครึ่งม้า มีสี่ขา โอ้ เอาแล้ว ในเซ็ต ดูซิเขามีอะไรในนี้มั้ง อ๋อเป็นชุดครึ่งคนครึ่งม้าหมดเลย นี่ ไม่น่าทำไมถึงแพง700ปกติมันจะ400กว่านะพวกนี้ ไอ้พวกนี้เป็นชุด BJD หมดเลย นี่360อ๋ออันนี้เป็นน้องหูแมวหูสัตว์นะฮะ โอ้นี่ก็น่ารักน้องหูสัตว์
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อันนี้นะครับเป็นตัวที่เป็น
2 กไข่สำเภา 8221
figure นะของโมนานะครับ อันนี้เห็นไหม
กรุณาติดต่อเพื่อส่งพัสดุในเวลานี้ค่ะ
ลายเส้นก็จะสวยนะอันนี้ เป็น figure สวยมากนะอันนี้คือรุ่นหนึ่งนะครับ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2 กไข่สำเภา 8221 กรุณาติดต่อเพื่อส่งพัสดุในเวลานี้ค่ะ
นี่รุ่นหนึ่งคือกล่องนี้ ผม อันนี้เป็นรุ่นสอง นี่จะคนละกล่องนะแต่ว่าหน้าตาจะเหมือนกันแต่ว่าต่างที่ตัวลายผ้าคลุมนะครับนี่ อันนี้รุ่นหนึ่งก็จะเป็นผ้าคลุมสีขาวนะฮะ รุ่นสองผ้าคลุมสีฟ้านะก็จะมี detail ผ้าคลุมเพิ่มเข้ามาอีก อันนี้สวยสวยดีอัน นี้ก็สวย เป็นสุ่มเหมือนกัน ฝากใส่ของนะ